ความเดิมตอนที่แล้ว กิบโดนโคนะลักพาตัวมาอยู่ในโลกใต้พิภพ โลกที่ไร้ซึ่งท้องฟ้าและแสงแดด โลกที่พวกเราต้องอาศัยอยู่ในถ้ำอันมืดมิด ไร้ซึ่งทรัพยากรและอาหาร อีกทั้งในมุมใดมุมหนึ่งของถ้ำนั้น ยังมีสิ่งที่น่าสยดสยอง คอยเฝ้ามองพวกเรามาจากในความมืด ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Minecraft Hardcore เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน สำรวจโลกใต้พิภพ ใครที่ยังไม่ได้ดู part ที่ หนึ่ง ก็อย่าลืมไปดู part ที่ หนึ่ง ก่อนนะคะ นอกจากสิ่งที่กล่าวมานี้ ภายในโลกใต้พิภพ ยังมีถ้ำแปลกๆที่รอการมาสำรวจอยู่อีกมากมาย ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กิฟและก็น้องโคนาด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบหก ก่อนเข้าไปในถ้ำแม่เหล็กกิฟเอากางเกงเพชรที่ได้มาจากเมืองวอร์เดนมาใส่เพิ่มความอึด ไม่รู้ว่าในถ้ำแม่เหล็กจะมีอะไรบ้าง เพราะเอาตรงๆกิฟก็ไม่ได้หาข้อมูลมาละเอียดซะด้วยสิ พวกเราค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ถ้ำแม่เหล็กช้าๆ จะว่าระมัดระวังก็ได้ หรือจะบอกว่ากลัวมันก็ได้เหมือนกันละค่ะ ก่อนเข้าไปลึกกิฟก็แวะขุดหินใน biome ติดมือกลับมาด้วย หินตรงนี้มันไม่เหมือนกับหินข้างนอกนะคะ ได้หินมาแล้วต่อไปก็เป็นก้อนแม่เหล็ก ที่ biome นี้จะมีก้อนแม่เหล็กอยู่สองสี ซึ่งสีน้ำเงินมีคุณสมบัติในการผลักทุกสิ่งทุกอย่างออก ส่วนสีแดงจะมีคุณสมบัติในการดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้า กิฟก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแม่เหล็กหรอกค่ะ เอาเป็นว่าพวกเรามาเพื่อสำรวจและเก็บทรัพยากร จากข้อมูลที่หามาได้นิดหน่อย นอกจากแร่แปลกๆแล้วที่นี่ยังมี monster แปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่ด้วย แต่ก่อนจะเจอ monster พวกเราเจอกลุ่มก้อนพลังงานที่ห้อยย้อยอยู่บนหลังคาถ้ำโคนะบอกว่าเจ้าก้อนนี้อัดแน่นไปด้วยพลังงานแรงสูง ถ้าเข้าไปใกล้มันน่าจะระเบิด เพราะงั้นก็เลยต้องยิงทิ้งไปก่อน เดินต่อมาอีกจิ๊ดเดียว พวกเราก็เห็นก้อนอะไรก็ไม่รู้ดำๆมันเคลื่อนไหวแล้วก็จับตัวกัน
มันคืออะไรอ่ะ
คือให้ภาพมันอธิบายแล้วกันนะคะ
อ๋อหนูเจอมันแล้วพี่ พี่ดูตรงหนู และซูมไปข้างหน้า พี่พี่ซูมไปข้างหน้า ที่ใต้แร่แดงใช่
อ๋อพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันถือดาบด้วยนี่
เจอเจ้าสิ่งนี้กิฟก็ไม่รู้มันชื่ออะไร แต่กิฟขอตั้งชื่อให้มันว่าแมกนีโตแล้วกันนะคะ เนื่องจากมันใช้พลังแม่เหล็กควบคุมการเคลื่อนที่ของสิ่งของได้ เหมือนกับตัวร้ายใน X-Men เลย
หนูตีมันแต่มันตีพี่อ๋อมันตีหนูแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
อ๋อโอเคเลือดมันไม่ได้เยอะนะ
พอฆ่า monster ในถ้ำแม่เหล็กตัวแรกได้ ความกล้าก็ค่อยเพิ่มขึ้นหน่อยค่ะ เหมือนมันได้ปลดล็อกความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ แล้วก็ได้รู้ว่ามันไม่ได้โหดขนาดนั้น เราสามารถเอาชนะมันได้อยู่ แต่แน่นอนค่ะ ยังไงพวกเราก็ยังอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ พวกเราค่อยๆย่องเข้าไปให้ลึกขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ มีเจ้าตัวที่คอยสแกนหาผู้บุกรุก เจ้าตัวนี้พอสแกนแล้วมันจะส่งสัญญาณไปเรียกตัวอื่นๆให้มาที่นี่ และก็ตัวที่โคนาเรียกว่าตัวกระทืบเรา หน้าตามันเหมือนเครื่องปั๊มหินหรืออะไรสักอย่างที่มันอยู่บนที่สูงแล้วคอยปล่อยแท่งเหล็กหนักๆให้ตกลงมากระแทกด้านล่าง
โอ๊ยตกมาแล้วพี่ตีหน่อยตีหน่อย
นี่ นี่แน่โอเค โอเค โอเค เอ้ย ได้อยู่โอ้ยตีเบามาก
โอเค
โอ้ได้อะไรอ่ะเออ
อุ้ยข้างหลังข้างหลังอีกระวังนะคะมันมันอะไรแล้ว
พอมันเริ่มมากันเยอะพวกเราก็เลยต้องเพ่นออกมาก่อน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พวกเราถอยมาทำโล่ใหม่ ไหนๆก็ทำแล้วกิ๊บก็เลยทำอันสำรองติดตัวไว้ด้วยอีกอันกันเอาไว้ก่อนนะคะ
ทำโล่สำรองมาด้วยมั้งเนี่ย
จากที่เจอสามตัวแรกเมื่อวานกิ๊บเดาได้เลยค่ะว่า monster ส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้ น่าจะเป็น monster ประเภทที่ลอยไปลอยมาได้เป็นหลัก ซึ่งเอาชนะพวกมันบนพื้นได้ยากมากแต่ยังดีค่ะที่โคนะมีธนู
คิดถึงใจหมด
infinity ที่ได้จากหนังสือ enchant ในเมือง Warden ที่เราเจอวันก่อน พร้อมทุกอย่างแล้วพวกเราก็กลับเข้าไปในพื้นที่แม่เหล็กอีกครั้ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สลามปะคะสลามสลามสลามของที่เนี่ยถ้าหนูเข้าใจไม่ผิด
ทำไมมันจะทำอะไรอ๋อมันก็ไม่ได้
มันมันมันให้วัตถุดิบที่เราต้องเอาไปขาค่ะถ้าหนูจำไม่ผิดนะ
อ๋ออ๋อโอเค
ทุกสิ่งแปลกตาไม่พอ แถมยังมืดมากด้วย พวกเราช่วยกันจัดการแมกนีโต แล้วกิฟก็ลองมาขุดแร่ในพื้นที่ biome นี้ โอเคมันเป็นแค่เหล็กธรรมดานะคะ biome แม่เหล็กก็เลยต้องมีเหล็กอะเนาะ พยายามเดินฝ่า monster เข้าไป จัดการไปหลายตัวจนกระทั่งพวกเราก็เจอตัวที่หน้าตาแปลกๆ จากข้อมูลที่ได้มาเจ้าตัวนี้คือโกเรมนะคะ มันมีพลังในการดูดบล็อกใกล้ๆ เข้ามาเพื่อต่อร่างของตัวเอง เอาไว้ใช้เดินมาไล่กระทืบเรา
ใช่พี่มันใช่พี่
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
โอ้ยซอมบี้เพิ่งมากวน
Hello. มันประกอบร่างได้แล้วมันก็ไอ้นี่ได้
โอ้ โอ้มันวิ่งตามเรามาแล้
มันมา
ว
มันยังตามอยู่เห็นว่ามันต้องตี
เฮ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ต้องตียังไงนะตัวเนี้ย
มันมันต้องตีไอ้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 ส่วนที่มันไม่ได้ไปเอาแร่มาไอ้ส่วนตรงกลางมันอะหนูรู้แค่นั้นอะ
โอ้
โอเค ดูเหมือนว่าพวกสิ่งมีชีวิตในถ้ำแม่เหล็กจะไม่ออกจากพื้นที่ของมันนะคะ เอาจริงๆโกเรมก็เป็น monster ที่กิฟอยากจะได้ชิ้นส่วนของมันมากเลยค่ะ เพราะเราสามารถเอาแกนกลางของมัน เอามาทำเป็นโล่แม่เหล็กใช้ได้ แต่เจอครั้งแรกกิฟไม่รู้พลังโจมตีของมัน แถมท่าทางที่น่ายำเกรงก็ทำเอาวงแตกแบบนี้แหละค่ะ แต่ด้วยความที่พวกเราอยากได้ชิ้นส่วนมันมากๆ พวกเราก็เลยยืนสงบจิตสงบใจ เตรียมความพร้อมและความกล้า จากนั้นก็เดินเข้าไปอีกรอบ แต่เหมือนว่าพวกเราจะใช้เวลาเตรียมใจนานไปหน่อย เดินเข้ามาอีกทีเจ้าโกเรมหายไปไหนก็ไม่รู้ หลังจากนั้นพวกเราก็เลยใช้เวลาทั้งวันในการเดินสำรวจจุดที่ลึกเข้ามา เดินไปก็ระวังไป จนเวลาร่วงเลยมาจนถึงวันที่ยี่สิบแปด
อุ้ยข้างหลังพี่ข้างหลัง
ระหว่างที่กำลังขุดเหล็กอยู่ พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีกิฟก็เจอสิ่งก่อสร้างอะไรบางอย่าง
โอเคไหน
ดูแล้วเหมือนจะเป็นหออะไรสักอย่างนะคะ พอลองปีนขึ้นมาดู
อ๋อมันมีตัวไอ้นั่นอยู่ข้างบนพี่หัวพี่เลย
อ๋อ เฮ้ยมันมีแม่เหล็กด้วยอะตรงกลางอะ
ใช่ใช่ที่หนูบอก
พอจัดการกับเจ้าตัวที่เฝ้าหออยู่เสร็จแล้ว
โอเคเรียบร้อย อันนี้คืออะไรหนูยิงธนูขึ้นมาแล้วมันจะได้อะไรไหม
เหมือนมันเอาไปใช้ปะคะ
เหรอ
เดี๋ยวนะหนูเมื่อกี้เหมือนเห็นสูตรอะไรสักอย่างเอ๊ะหรือไม่ใช่
เฮ้ย
เออ
โห
ตีได้ใช่ปะตี
โคนะในเนี่ยตีอ๋อมันเป็นกล่องอุปกรณ์แร่เต็มไปหมดเลยเนี่ยในเนี้ยในเนี้ยอันเนี้ยเนี่ย
อ๋ออันนี้เหรอ <gasps> อุ๊ยอันนี้นะเทเลโคหรืออะไรก็ไม่รู้ที่หนูเห็นนะ
อุ้ยมีธนูด้วยโอ้ยเอ้ยโอเคโอเค
กว่าจะเก็บของแล้วก็ซุ่มหลบมอนที่ดักอยู่ข้างนอก ก็กินเวลาไปเกือบทั้งวัน พอเริ่มเย็นจะรออยู่เฉยๆก็เสียเวลาเปล่า
อ่ะตรงนี้คุณอย่างนี้ก็เสร็จสิคะ
ที่เราต้องใช้ทำของ
เดินต่อมีหน่อยจนใกล้จะเช้า พวกเราก็มาเจอสิ่งก่อสร้างอีกจุด
อ๋อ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 
เจ็บเพราะแม่เหล็ก
รู้สึกไปทางตรงมันไม่ปลอดภัยกิ๊บก็เลยเดินอ้อมเข้ามาหลบออกมาทางกว้างๆแต่ทางนี้มีก้อนพลังงานโคนะก็เลยยิงทิ้ง
เสา อุ้ย
โอ้ พี่เลือดหนูเหลือสอง
เฮ้ย
มันแรงมาก
เมื่อกี้จับเต็มๆมานะ
ใช่
กว่าจะได้ขึ้นมาบนสิ่งก่อสร้างที่หน้าตาเหมือนเตาปฏิกรณ์ก็ปาไปสายๆของวันที่ ยี่สิบเก้า และเพื่อความปลอดภัยเพราะแม่เหล็กมันทั้งผลักทั้งดัน กิ๊บกลัวจะตกลาวาก็เลยราดน้ำ save ไว้ก่อน จากนั้นก็อย่างที่คิดที่นี่เองก็มีกล่องบรรจุทรัพยากรในถ้ำเอาไว้เหมือนกัน
เออเนี่ยกล่อง โอ้
เก็บของจนหมด ตอนที่พวกเรากำลังจะเดินออกจากที่นี่ กิ๊บก็เหลือบไปเห็นเจ้าโกเรมกำลังยืนเฝ้าอยู่ด้านล่าง แน่นอนค่ะว่ากิ๊บยังอยากได้ใจกลางของมันอยู่ การเผชิญหน้าจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กิ๊บเลยรีบ craft หมวกแล้วก็โล่ใหม่ เพราะไม่รู้ว่ามันจะตีแรงแค่ไหน ยังไงก็ใช้ของใหม่ไว้ปลอดภัยกว่า แผนของพวกเราก็คือ เดี๋ยวกิ๊บจะเป็นคนแทง และโคนะก็จะเป็นคนยิงสนับสนุน แต่ยังไม่ทันที่พวกเราจะพร้อม
มันเห็นแล้วปะอู้มันเอาอันนั้นมา
ชิบละชิบละเออเออเออ
โอเค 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 เดี๋ยวพี่ลงมาตั้งหลักตรงนี้
อุ้ย
พี่
โอ้ โอ้ เอาเลยโคนะเอาเลย เอาเลย
เออเออใช้ไฟใช้ไฟ โอ้โห
ได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ยโล่โล่พี่จะแตกโล่พี่จะแตก
ได้แล้ว
โอ้ยโล่พี่แตกหนึ่งอันพอดีเลยโอ้
โอ้
พี่กำลังตึงเครียดมากเมื่อกี้ตึงเครียด
มาอีกตัวหนึ่งไปหนึ่ง
คิดถูกจริงๆค่ะที่ทำโล่สำรอง ไม่งั้นไม่อยากจะคิดเลย พวกเราหยุดพักทำเกาะใหม่ เตรียมความพร้อมใหม่จนเริ่มค่ำ อยู่ๆเจ้าโกเรมอีกตัวก็แวะมาทักทาย
เฮ้ยมันกำลังจะเดินมา
เอาไงดีพี่เราต้องตัดสินใจแล้วเราต้องตัดสินใจแล้วพี่
เดี๋ยวสไลด์ตัวกำลังจะเดินมาทำไงดีพี่แท้ง เดี๋ยวพี่แท้งหนูยิงนะ
โอเค
พร้อมพร้อมพร้อม นี่
โอเค
เปิดเลย เปิดเปิดก่อน
โอเค
โอเคไหมเอาแค่พื้นเอาแค่พื้น
โอ๊ยโอเค
โอเคโอเค
พี่ฝ่ายนะพี่ฝ่ายนะ
เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่เลือดพี่ไม่ค่อยลด
ได้ไหมโอเคโอ้
เยี่ยมตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่าย
โอ้ โอ้เพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เอาไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นมาด้วยนะหนูว่า
โอเคโอเค
เพราะว่าไอ้อันนั้นหนูว่ามัน
ใช่ตัวนี้ตีไม่แรงตัวนี้ตีไม่แรงอยู่ไหนอะหัวใจมันอยู่ไหน
ไม่ drop หรอ
เฮ้ยมันมีโอกาสไม่ดอกเหรอ
หนูว่ามันไม่ drop
ไม
เพราะถ้ามัน drop มันก็ต้อง drop แบบอันตะกี้ดิใช่ไหมไม่
่
drop
อย่างเซ็งเลยค่ะ ถึงเจ้าโกเลมตัวนี้จะจัดการง่าย แต่ถ้ามันไม่ drop แกนกลางแบบนี้มันก็ไม่มีความหมายปะ
โอ้
เดินมาจนสายๆของวันที่ สามสิบ ตอนแรกพวกเราว่าจะออกจากที่นี่แล้ว แต่พอดีพวกเราเดินมาเจอสิ่งก่อสร้างอีกจุด ซึ่งอันนี้ใหญ่มาก อยากจะเข้าไปสำรวจ แต่ใกล้ๆมีโกเลม แน่นอนว่ากิฟยังอยากได้ใจกลางของมันอยู่ เพราะงั้นพวกเราก็เลยว่าจะจัดการเจ้าโกเลมก่อน แต่ทว่า
โกเลมตรงนู้นป่ะเออแต่ตอนนี้มีมีเอมีเออ
กดเล็ม พี่โดนอะไรตีอ่ะ
หุยเฮ้ย
เฮ้ย
โลพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ธนู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอยถอยไปตั้งหลักก่อน
ไม่ธนูว่าคม ธนูของหนูเองพี่
โอ้ยชิตชิตชิต
แม่เหล็กมันทำให้มันมันสะท้อนกลับ
ว้า คนละ พี่เลือดเหลือครึ่งหัวใจ พี่ลงมาแล้วพี่ไม่มีโล่เลยไม่มีโล่ แล้วพี่ก็แบบเจอ creeper แล้วมันก็ระเบิดอัดพี่ที่ไม่มีโล่แล้วพี่ก็โอ้
และหนูฆ่าหนูฆ่าตัวถือดาบได้แล้วพี่
แป๊บนึงนะพี่ต้องทำโล่ใหม่พี่มีดีนะพี่มีโล่สำรองแต่ว่าเมื่อกี้ตอน
โน้
creeper พี่หยิบโล่ขึ้นมาไม่ทันชีวิตเจออะไรเยอะแยะมากมายมหาศาลแล้วเมื่อกี้คือโล่ที่พี่เปลี่ยนใหม่ด้วยนะเพิ่งเพิ่งใส่แบบสดๆร้อนๆอ่ะและไอ้สีแดงคือคือธนูหนูเหรอ
ใช่
แล้วทำไมมันธนูมันหนูมาตีที่อ่ะหรือพอพี่ยืนใกล้แม่เหล็กมันก็เลยแบบ
ไม่ใช่แม่เหล็กแม่เหล็กฟ้าแม่เหล็กฟ้ามันดันออกไงพี่จำได้ไหม
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นพี่โดนรูๆๆทั้งของมันและของหนู
ใช่
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
หนูก็แบบทำไมธนูมันย้อยนะทำไมธนู
นึกว่าเหตุการณ์น่าหวาดเสียวจะจบแค่นั้น
ไม่ได้
แต่ไม่ใช่ค่ะ เพราะเหตุการณ์เลวร้ายมันตามกันมาติดๆ
นั่นปะ หนูอ้าอ้า อ้า
พี่หนูตกพี่หนูตก
หนูรีบปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
หนูหนูหนู
จัดการ จัดการมันให้หน่อยค่อยๆปีนขึ้นมา
จัดการมันให้หน่อย
เออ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 อย่างนั้นแหละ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 บ้าเอ้ยเอ้ย
พี่อย่าไปไหนพี่พี่อย่าขยับดิ เรียบร้อย
โอ้โหโหยหวนเหลือเกิน
โอ้
เกลียดฉันเกลียดแก
นี่ถ้าเรายังอยู่ Ancient City คือมาทั้งตำบลแล้วนะอันนี้
บอกเลยค่ะว่ากิ๊บจะบ้า คืออยากออกจากที่นี่ใจแทบขาด อาหารก็ใกล้จะหมด เอาจริงๆที่ยังไม่ตายนี่กิ๊บประหลาดใจอยู่เลยค่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าตัวเองยังรอดอยู่ได้ยังไง จากนั้นพอพวกเราเคลียร์ตัวเองให้พร้อม พวกเราก็มาจัดการกับโกเรม โดยวิธีการยิงหลอยมันจากที่สูง
ตัวนี้น่าจะแข็งน่าดูเลยอะ
น่าจะแข็งกว่าตัวตะเกีย
หนูยิงได้ไหมโอเคได้อยู่ได้อยู่เอออันนี้อาจจะได้กินนิ่มขอหัวใจหน่อยนะ
ได้ปะไม่ได้
เยี่ยมได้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 
ได้ปะ ได้ใช่ไหมโอเคโอเค
โชคดีที่ตัวนี้ drop แกนกลางนะคะ ทีนี้ก็จะได้มาครบสองอัน จะได้กลับไปทำโล่กันคนละอัน แต่แน่นอนก่อนจะกลับขอเข้าไปสำรวจที่แปลกๆที่ทิ้งท้ายก่อน ปัญหาที่น่าหงุดหงิดก็คือ เจ้าสิ่งก่อสร้างที่อยู่ตรงกลาง มันถูกล้อมไปด้วยแม่เหล็ก จะฝ่าเข้าไปได้ก็ต้องขุดพวกมันออก แต่บอกเลยค่ะว่าเมากล้องมาก มันทั้งดูดทั้งดัน ตาลายไปหมด
หนูก็โดนดูด
โดนดูดแล้วตีลังกา
โอ๊ยหยุด โอ๊ยอะไรมันไอ้นี่เนี่ย โอ๊ยหนูพี่หนูอันนี้หนูเอง
โอ๊ย ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่บั๊ก texture ไม่โหลดหนูพี่ไม่เห็นหนู
หนูก็ไม่เห็นพี่ทุบทิ้งให้หมดดูดอยู่นั่น
โอ๊ยตีพี่เอ้าไม่ใช่พี่นี่ไม่ใช่หนูนี่หว่านี่มันซอมบี้
ไม่ใช่หนูอยู่อีกข้างหนึ่ง
โอ้ย
มันดันมันดูดมันอะไรก็ไม่รู้อะที่เนี้ย
โอ้ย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 
พอดูดีๆแล้วด้านในก็เหมือนเป็นบ้านหรือยานอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันมีคันโยก มีกระถางต้นไม้ มีบันไดด้วย แต่ที่ไม่มีอย่างเดียวก็คือไม่มีกล่องสมบัติอะไรเลย เสียเที่ยวมาก แต่จะให้กลับไปเฉยๆก็ยังไงอยู่ค่ะ กิ๊บก็เลยไล่เก็บกระถางต้นไม้แล้วก็ดอกไม้ติดมือกลับไปด้วย แน่นอนค่ะ กิ๊บจะเอาไปแต่งบ้านเพิ่มค่าสติกิ๊บนี่แหละ และด้วยความตาลายทั้งตอนเล่นและก็ตอนเขียนบท
โอ๊ยไม่โดน
กิ๊บขอกระโดดข้ามไปช่วงเที่ยงๆของวันที่สามสิบเอ็ดเลยละกันนะคะ พวกเราเดินย้อนกลับเข้ามาในจุดที่เราเข้ามาในตอนแรก เอาจริงๆถ้ำแม่เหล็กก็ยังอีกกว้างนะคะ มันน่าจะมีอะไรให้สำรวจอีกเยอะอะและกิ๊บก็ว่าที่เข้าไปสำรวจตลอดหลายวันเนี่ย น่าจะยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำมั้ง แต่ก็ไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วด้วยแหละ monster อะไรก็น่าจะเจอครบหมดแล้วนะคะ แถมที่สำคัญอาหารตอนนี้ไม่เหลือสำหรับขากลับแล้วค่ะ บ้านก็ตั้งอยู่ไกลมาก อาหารก็ไม่มี เหลือแค่แอปเปิลทองอันมีค่า แน่นอนค่ะว่ากิ๊บไม่คิดจะกิน สุดท้ายกิ๊บก็เลยต้องหวนคืนสู่เนื้อซอมบี้
พี่วิ่งไม่อุ๊ย
อ้าว อ้าว what the heck เด็กเขารักหนูอ่ะ
เฮ้ยเด็กยังกลัวพี่แล้วเดี๋ยวก่อนนะฮัลโหล เดี๋ยวก่อนนะ
แย่ แย่มาก อ๋อไม่ใช่เด็กรักหนูแต่เด็กกลัวพี่เลยวิ่งมาหาหนูใช่ไหม
วิ่งมาหนู
กลัวพี่ลักพาตัวเหรอ
วิ่งกันต่อมาอีกหน่อยก็ถึงจุดที่มีบึงน้ำขัง กิ๊บก็เลยชวนโคนะแวะพักที่นี่ แล้วก็นั่งตกปลา ฟาร์มอาหารมาเป็นเสบียงไว้กินตุนสำหรับเดินทางกลับ ช่วยกันตกยาวๆทั้งคืน ตกไปย่างไป แบ่งกันแล้วก็ได้มาเยอะอยู่นะคะ สายๆพวกเราก็เก็บของเดินทางกลับ ระหว่างกลับก็มีแวะขุดเพชรบ้าง เจอ spawn monster บ้าง ได้แอปเปิลทองมาตุนเพิ่มอีกผลก็ดีค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่ถึงแม้จริงๆแล้วกิ๊บจะอยากได้โทเทมกันตายมากกว่านะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พอวันที่สามสิบสามกิ๊บเห็นตรงนี้มีหญ้าขึ้นก็เลยมาไล่ตี กะว่าจะหาเมล็ดข้าวเอาไปปลูก กิ๊บเจอแอคเทลอตด้วย แน่นอนว่าต้องจับกลับไปเลี้ยงสิคะ เวลาที่เหลือกิ๊บก็ง่วนอยู่กับการเด็ดโกเบอรี่ กะว่าจะเอาไปเป็นเสบียงระหว่างทาง แล้วก็เอาไปปลูกเพิ่มด้วย ตกเย็นพวกเราก็เดินทะลุถ้ำเล็กมาเจอห้องของนักสำรวจเก่า กิ๊บรีบเช็คของในกล่องเลยค่ะ คราวนี้เป็นศิลาสีเหลืองรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
สีเหลืองสีเหลืองใช่ปะ
กิ๊บก็เลยรีบเอามาแปล และในที่สุดพวกเราก็ได้แผนที่อันสุดท้ายมาสักที
เงียบ
แผนที่ Primordial Cave ถ้ำใต้โลกที่มีสิ่งมีชีวิตยุคบรรพกาลหรือว่าถ้ำไดโนเสาร์นั่นแหละค่ะ
เยี่ยม
จริงๆ นี่เป็นถ้ำที่กิ๊บอยากจะไปมากที่สุดเลยนะคะ
ไกลมากเลยนะ
เพราะว่ามันดูเป็นถ้ำที่โหดน้อยที่สุดแล้วด้วยเนาะ ไหนๆก็ไม่ได้นอนพักมาหลายวันพวกเราก็เลยอาศัยนอนพักที่นี่ ก่อนจะออกเดินทางต่อเดินทางยาวๆ
เพชรเจอเพชร
ยิงยาวมาเรื่อยๆ เจอห้องนักสำรวจที่เคยเจอตอนขามา ก็เลยแวะเลาะไม้ เก็บตุนติดตัวไว้ กว่าจะกลับถึงบ้านก็เล่นเอาเกือบมืดเลยค่ะ ถึงเอาจริงๆกลางวันกับกลางคืนจะไม่ใช่สิ่งสำคัญในโลกใต้พิภพก็เถอะนะคะ เวลาที่เหลือพวกเราก็ช่วยกันโละของออกจากกระเป๋า เอาใส่กล่องในบ้าน แน่นอนว่าต้องแยกประเภทด้วยเพื่อความสะดวกใช้ จากนั้นในวันที่สามสิบห้าไปจนถึงวันที่สามสิบเจ็ดก็เป็นช่วงพักค่ะ เสี่ยงตายมาหลายวันก็ขอพักบ้าง อะไรบ้างก็คงไม่ว่ากันนะเนาะ กิ๊บเอาไม้ฟ้าจากในนรกมา craft เป็นบล็อก slab วางซ้อนเป็นชั้นทำให้เป็นพื้นสีเขียวเลมอน จากนั้นก็ว่าจะออกไปต่อพื้นขยายบ้านเพิ่มแต่ทว่า
เอ๊ะอุ๊ย
พี่พี่พี่อุดอุดรูอุดรู
ทำไมที่เดิมอีกแล้ว
มันเอาหนูมันเอาหนูแล้วมันเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโทษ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  เออ อดทนไว้คนละอดทนไว้อดทนไว้
อดทนอยู่อดทนอยู่ อย่าอดทน
เออ โอ้ อะไรก็
ที่บ้านอีกแล้ว
แล้วคือที่
ก็
พี่เจาะรูเดิมเลยพี่กำลังจะออกไปแบบออกไปต่อพื้น
ก็ยังไม่ได้ แล้ว มันโผล่มันโผล่แต่พี่ไม่อุดรู
อะไรก่อน พี่พี่อุดผิดอุดผิดละอึ้งอยู่ อุดผิดละอึ้ง
หนูเห็นพี่อย่างอึ้ง
อึ้งทำอะไรไม่ถูก เขาเรียกสตัน โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย
เล่นเอาหลอนเลยค่ะที่เก่าเวลาเดิมแถมทะลุเข้ามาได้เหมือนเดิมอีกต่างหากถึงมันจะเพิ่งตายไปน่าจะไม่เกิดมาอีกสักพักแต่กิฟก็อดหลอนไม่ได้กิฟว่าที่มันทะลุเข้าไปข้างในได้มันน่าจะทะลุผ่านไอ้ตรงช่องตรงนี้แน่เลยค่ะเห็นมีคนมาเข้าฝันอยู่นะคะว่ามันสามารถทะลุพื้นสแลบได้เอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัยกิฟเอาหินมาอุดรูตรงนี้ไว้ก่อนละกันตัวกำแพงของโซนที่เพิ่มเข้ามาจะให้ดำๆหมดเหมือนเดิมมันกิฟก็ว่ามันน่าจะน่าเบื่อแย่ระหว่างที่ทำก็เอาล่งเอาแร่มาเผาเอาเพชรมาคราฟทำหมวกพื้นที่ที่ทำเพิ่มตรงนี้กิ๊บก็กะว่าจะให้มันเป็นห้องนอนนะคะแต่ก็คือแต่งไปงั้นแหละค่ะเอาจริงๆก็คงไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ข้างๆห้องนอนกิ๊บก็ทำให้มันเป็นห้องน้ำเลยละกันเอาแบบน้ำอุ่นด้วยใช้เป็นอ่างน้ำที่ทำจากไม้เทน้ำที่มีแอทลอตลงไปจะอาบก็ได้หรือจะใช้แทนตู้ปลาก็ได้จากนั้นกิ๊บก็มาถอดเลเวลชุดที่ไม่ได้ใช้แล้วก็มา enchant ชุดเกราะส่วนที่เหลือทำที่โชว์ชุดเกราะแล้วก็เอาชุดเกราะที่ไม่ได้ใช้มาวางแขวนตกแต่งส่วนจุดวางเตียงเก่ากิ๊บก็ตกแต่งเป็นดอกไม้ที่ได้มาแล้วกันเนาะสำหรับกิฟนะคะกิฟไม่อยากอยู่บ้านที่ให้ความรู้สึกว่ามันอึดอัดแถมไม่สวยอ่ะเห็นแล้วมันเครียดมันจุกอกมันรับไม่ค่อยได้ยังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าถ้าเบื่อช่วงแต่งบ้านก็สามารถ skip ข้ามไปได้นะคะจะทำแค่โซนห้องนอนก็คงไม่ได้กิฟก็เลยมาขยายโซนแปลงผักให้มันกว้างขึ้นลึกเข้าไปแต่ปัญหาก็คือพวกเราไม่มีดินสำหรับเอาผักมาปลูกแล้วนี่คงจะเป็นซีรีส์แรกเลยค่ะที่มีดินน้อยกว่าเหล็กวันที่สามสิบแปดพวกเราชวนกันออกไปเดินหาดินข้างนอกช่วงเวลาที่กิฟขยายบ้านโคนะก็เน้นไปที่การนั่งดูสูตรอาหารเห็นว่าต้องใช้ทองแดงมาทำเครื่องครัวพวกเราก็เลยอาศัยจังหวะนี้เอาไปหาทั้งดินและทองแดงเดินไปเรื่อยๆก็มาถึงถ้ำที่มีต้นโกเบอรี่กิฟว่าแถวนี้น่าจะมีดินให้ขุดนะคะแต่ยังไม่ทันเจอดินก็เจอ spawn monster ซะก่อนของในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรว้าวเท่าไหร่ค่ะเดินต่อมากิฟก็มาเจอแอทลอตสีชมพูแน่นอนว่าต้องจับกลับบ้านแล้วในที่สุดพวกเราก็เดินมาเจอดินสักทีไม่คิดเลยค่ะว่าดินจะมีค่าขนาดนี้
อุ๊ย โอ้โหจะมาเจอดิน
เป็นซีรีส์แรกเลยค่ะที่รู้สึกว่าดินมีคุณค่ามีค่ามากเลย กลับมาบ้านอีกทีก็เป็นช่วงดึกๆ กิ๊บก็ได้เอาดินมาถมที่ทำยาวๆจนสายๆของอีกวัน รู้สึกพื้นที่ปลูกผักมันยังเล็กเกินไป กิ๊บเลยมาขุดกำแพง เพิ่มพื้นที่สำหรับเพาะปลูกให้กว้างขึ้นทว่าทุกคนยังจำสิ่งที่โคนะถามเมื่อหลายวันก่อนได้ไหมคะ
พี่คิดว่ามันมีมีสิทธิ์ที่ถ้าเกิดบ้านเราใหญ่ระดับหนึ่ง มันจะเกิดในบ้านปะ
เฮ้ย
แล้วคำตอบของคำถามนั้นก็มาถึง
เกิดตรงไหนวะเนี่ย
เหมือนมันอยู่แถวนี้เลยอ่ะมันอยู่แถวนี้เลยอ่ะ
นั่นดิ เฮ้ย ตอนนี้เราอึดขึ้นแล้วนะ คิดในแง่บวกสิ
พี่ พี่
อะไรอะไร
ในบ้านในบ้านอย่างที่คิดเรากว้างไปแล้วพี่เรากว้าง
ตรงไหนอะตรงไหน
อยู่ที่ชั้นหนังสืออยู่ที่ชั้นหนังสือ
มันอยู่ตรงไหน โอ้ โห จริงเหรอ โอ้ยพี่ขนลุกอะ
พี่ พี่ มันไปหรือยังยังไม่ไปพี่ยังไม่ไป
พี่ไม่เห็นนะหนู
เท้าเท้ามันอยู่ที่ชั้นหนังสือ มันวับวับไปยังไปยังไปยัง
ไหนอะ
เมื่อกี้พี่
ฉันโง่ก่อน โอ๊ยวิ่งมาแล้ว นี่ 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 พี่กลัวตีโดนหนูมาก
หนูบอกว่ามันอยู่ หนูพี่ไม่เชื่อสายตาหนูได้ยังไง หนูบอกว่ามันอยู่
มันจะให้เราทำบ้านอย่างกว้างๆสงบสงบไม่ได้เลยเหรอ บ้านกว้างก็มีปัญหาเหรอ
บ้านกว้างมันก็เกิดในบ้านเลยไง หนูบอกแล้วสิ่งที่หนูพูดไว้เมื่อต้นตอนนั้น
นี่ขนาดบ้านสว่างมากเลยนะ มันสว่างมากๆ
โอ้พี่เมื่อกี้รู้ป่ะสิ่งที่หนูเห็นคือมันยืนอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ฟุบฟับฟุบฟับอย่างนี้ แล้วมันก็พุ่งไปตรงนี้ ตอนนี้แหละพอพี่โผล่หน้ามาปุ๊บมันก็ว้าขึ้นไปหาพี่นั่นน่ะ
โอ้ อะไรวะ ทำไมอ่ะ นี่มันอาณาเขตของฉันน่ะ เอาตัวถูกันถูกลิ่นถูกลิ่น ถูกลิ่น
พี่เราเป็นเรายังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเราตัวถูกกิน
ก็นี่มันทำอาณาเขตไงถูถูกลิ่นไหมอ่ะถูกลิ่น
พี่บอกพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นแต่คือแบบที่หนูเห็นคือแบบแบบอย่างนี้เลยว้าอย่างนี้ อยู่อย่างนี้เลย แล้วพี่บอกไม่เห็น
ว่าตอนพี่เห็นนะคือมันยืนอยู่ตรงนี้แล้วไงมันหลบมุมแล้วอ่ะเออแล้วมันก็ชะโงกมาแล้วมันเห็นสบตาพี่มันมันก็เลยพุ่งมาเลย
อ่า
โอ้
เอาเป็นว่าถึงมันจะมีโอกาสเกิดในบ้าน แต่กิฟก็ยังจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่สำหรับแปลงผักอยู่ดี หลังจากนั้นกิฟก็หมกมุ่นอยู่กับการเพิ่มขนาดของแปลงผักข้ามวันข้ามคืน แล้วกิฟก็เพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะ ว่าเรายังไม่ได้ลองศึกษาพวกสูตร craft อุปกรณ์ที่ได้มาใหม่จากถ้ำแม่เหล็กเลย วันที่ สี่สิบ ทั้งวันกิฟก็เลยง่วนอยู่กับการ craft ของที่ได้มาจากถ้ำแม่เหล็ก เริ่มจากโล่พลังแม่เหล็ก craft มาแล้วก็ต้องลองใช้ เจ้าโล่แม่เหล็กนี้นอกจากจะเอามาปกป้องตัวเองได้แล้ว มันยังสามารถเอามาใช้โจมตีได้ด้วย
พี่พี่ทำไมอ่ะโอ๊ะโอ๊ย
เจ็บเจ็บไหม
เจ็บ
หนูลองกดแช่ไว้เลยนะ
เนี่ยแช่แล้ว
โอ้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 ได้อยู่นะ แต่ว่าเราห้ามอยู่ใกล้กันแฮะ
ทว่าดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลแค่กับสิ่งมีชีวิตเท่านั้น
ขอแล้วหนูนะ
พี่คือมันเหมือนผีเลยอ่ะเอาจริงๆ
ใช่ดูนะ
หนูอ่ะ เนี่ยแล้วทุกครั้งอ่ะทุกครั้งอ่ะแบบมันขยับอ่ะพี่เห็นความมันสั่นๆกึกๆไหม
พี่ไม่เห็นมันสั่นนะพี่เห็นแต่มันเดินได้อ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ขนลุกอ่ะเหมือนผี
ถึงจะดูแล้วหลอนๆ แต่กิ๊บขอ spoil ไว้เลยค่ะว่าเจ้าโล่นี้อย่างเทพเลย โล่สีแดงคือใช้ผลักศัตรูออกไป โล่สีน้ำเงินคือดูดศัตรูเข้ามา แน่นอนว่าไม่ว่าจะผลักหรือดึงเข้า มันก็เกิด damage ทั้งหมด จากนั้นกิ๊บก็มา craft ถุงมือพลังแม่เหล็ก เจ้าถุงมือนี้สามารถบังคับอุปกรณ์ในระยะไกลได้ แต่ปัญหาก็คือมันไม่สามารถใช้พร้อมโล่ได้ แถมมันใช้ยังไงล่ะเนี่ย
อยู่ที่โลก
ว้า
ไหนอะ
ยา ไม่เห็นไปเลยว้าไหนอะ ปล่อยทำยังไงเออฮู
มีคลิกขวาไหมหรือคลิกอะไรไหม
คลิกแล้วมันไม่ไปอู้ ทำไมมันไม่ออกเดี๋ยวลองธรรมดานี่แบบอ๋อต้องไป enchant อ๋อต้องเป็นอุปกรณ์เหล็กด้วยหรือเปล่าเออเนี่ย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 ดูดิเดี๋ยวดูดิ
อันที่หนูไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ อ๋อมันใช้ได้แบบแต่มันต้องเป็นอุปกรณ์เหล็กเท่านั้นอุปกรณ์เพชรมันใช้ไม่ได้เพราะเพชรมันเป็นพลัง
ไม่ดูดไง
อ่ามันไม่ใช่เหล็กอ่า เฮ้ยเท่เจ๋งดีว่ะเอาไหมเอาไหมหนู
ไม่ใช้อ่ะไม่น่าใช้
หนูหนูหนูใช้ธนูของหนูดีแล้ว
แค่แค่คิดก็ปวดหัวแล้วแถมเราไม่มีโล่ด้วยนะพี่เพราะมันต้องไว้ตรงนั้น
เอ อจริงแล้วถ้ามันเข้าถึงตัวปุ๊บเราก็คว้านี่ขึ้นมาเลยอะจ้า
เนี่ย พี่หนูขอละหนูขอละเหมือนหนังผีมากในมุมหนูอะหนูขอละ หนูแบบหนูเปิดหน้าต่างอยู่คือมีสิ่งที่แบบอะไรสักอย่างกระโจนใส่พี่หนูตกใจสะดุ้งเลยรู้ป่ะตะกี้ หนูสะดุ้งเลยอะฮัลโหล
โอ๊ย
เอาเป็นว่ากิ๊บจะใช้ทั้งโล่แล้วก็ถุงมือนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไว้เลือกใช้ตามสถานการณ์
พี่คือตอนนี้ทำไมมือพี่มันถึงสั่นอย่างนั้น
เอ๊ะพี่ไม่เห็นมือพี่สั่นนะมือพี่ก็นิ่งนิ่ง
หนูแชร์จอให้ดูนั่นคือสิ่งที่หนูเห็น แล้ว ยิ่งจากด้านข้างยิ่งตลกอะดูดิ
มือไม่เป็นไรอ่ะ
เอานะมือชักกระตุกนิดหน่อย แต่ของดียังไงก็คือของดี และไหนๆก็ไหนๆ กิ๊บก็เลยอยากจะลองของดูสักหน่อย
มันเกิด
พี่พี่มามันมา
นี่ นี่ นี่แก แก โอ้ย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 คนนั้นมาเข้าใกล้นะ พี่จะฆ่ามันได้โลกพี่ จะฆ่ามัน แกตาย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกว้าแกตายแน่ แกตาย นี่ไง
อยากกิน
โอ้ยในที่สุดเราก็ไม่ต้องกลัวมันอีกต่อไป
แต่คือหนูเข้าใกล้พี่ไม่ได้เลยแหละหนูบอกเลย
ไม่ต้องกลัวมันแล้วโคนะ ทีนี้คือใครโดนคนนั้นก็กางโล่เอาแล้วก็อีกคนนึงก็ยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆแบบสู้นะเป็นกำลังใจให้เสมอ
แถมต่อให้ใช้มากเท่าไหร่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะสามารถซ่อมโล่ได้ง่ายๆด้วยแร่แม่เหล็ก จะขั้วลบหรือขั้วบวกก็เอามาซ่อมได้หมดเลย ทุกคนคะ เนื่องจากกิ๊บวางกำหนดเวลาให้ตัวเองลงคลิปทุกๆวันเสาร์ แต่พอกิ๊บออกไปธุระข้างนอก แล้วเจอแดดช่วงนี้เข้าไป กลับมาไข้ขึ้นนอนซมไปสองวัน กลายเป็นว่าคลิปที่กิ๊บจะตัดต่อ มันไม่สามารถทำคอนเทนต์ได้ครบ ยี่สิบห้า วันนะคะ เพราะฉะนั้นกิ๊บก็ขอตัดจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะสำหรับ Minecraft Hardcore เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน สำรวจโลกใต้พิภพ part ที่ สอง กิ๊บก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ part ที่ หนึ่ง ตอนอัดกับตอนตัดต่อกิ๊บเห็นภาพมันชัดแจ๋วเลยนะ เพิ่งรู้นี่แหละค่ะว่าพออัพขึ้น YouTube แล้วมันจะมืดลง แถมลดความละเอียดลงอีก เพราะงั้นคลิปนี้กิ๊บก็เลย render แบบเป็น โฟร์ เค ซะเลย คิดว่ามันน่าจะช่วยได้อยู่นะคะสำหรับใครที่ดูตอนที่ หนึ่ง ไม่ชัด เดี๋ยวรอ part รวมออกมาแล้วมานั่งดูอีกทีก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวจบซีรีส์นี้กิ๊บจะ render รวม part เป็น โฟร์ เค เหมือนกัน แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ ร้อนสุดๆ ร้อนจนหัวไหม้อะกิ๊บออกไปข้างนอกแป๊บเดียวกลับมาคือไข้ขึ้นเลยค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ที่สำคัญใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กิ๊บด้วยนะ หรือใครอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้องโคนะที่มาร่วมจอยกันด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้กิ๊บและก็น้องโคนะคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ